ตัวง่ามเป็นตัวสแตนเลสทำ safe กันลั่นนะครับ แล้วก็เป็นยาง ห้า มิล มีให้ สอง ชุดครับพี่ ตัวผ้ารองเป็นตัวหนานะครับ ตัวรางเหล็กก็นั้นครับถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ทำอยู่ ช่วงชักตัวนี้ผมทำอยู่ เจ็ดสิบห้า เป็นตัวท็อปนะครับ กับตัวยางก็ถือว่ายืดสูงสุด มีตัวไกปืนเป็นตัวสแตนเลส ตัวขากล้องปรับยาวขึ้นนะครับ รองรับเป็นพวกงานกล้องตัวยาวๆต่างๆมันจะมันจะสะดวกดี ตัวไม้ประดู่ครับ ตัวนี้ผมโปรพันห้านี่เป็นราคาที่ถูกที่สุดตั้งแต่ทำมาพี่ราคาปกติ ถ้าชุดนี้น่าจะวิ่งอยู่ สามพัน กว่านะครับ ทุกวันนี้ก็เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี ตัวกล้องนะมีฝาปิดเปิดให้ อันนี้ตัวกล้อง red dot เป็นประมาณนี้ เวลาตั้งก็ตั้งด้านนี้นะครับ อันนี้ผมใช้กล้องหลังให้ตรงปุ่มเนี้ยอยู่ด้านด้านซ้ายมือเรา เวลาเรามองก็จะมองจากด้านนี้นะ มันจะมีไฟจุดเล็งแบบนี้นะฮะ ตัวไฟมันจะมองผ่านเลนส์นะครับ เวลาเรามองยิงเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ มองเห็นเหมือนปกติเรามองมองธรรมดาอย่างเงี้ยนะฮะ แต่มันจะมีไฟจุดเล็ง ตัวนี้ตั้งซ้ายขวานะครับ ตัวบนนี้ตั้งไฟขึ้นลงนะฮะ แต่เวลาตั้งให้เราถอดตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกนะครับ เอ่อบางทีลูกค้าก็หมุนหมุนอยู่นะมันไม่ใช่นะพี่เราต้องถอดออก ถอดปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นตัวไขควงแบบนี้ เปิดปิดไฟหมุนตรงนี้นะครับ มือจับงี้เลยหมุน เปิดอย่างนี้ฮะ เนี่ยเปิดไปเรื่อยๆ มันก็จะปรับเป็นแสงแดงอะไรก็ได้นะพี่ อย่างเงี้ยนะ ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีแสงแดงไหมหมุนด้านนึงก็จะปิด อย่าลืมปิดไว้นะครับ หมุนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแสงเขียวแบบนี้ครับ อย่างเงี้ยเราปรับเอา ด้านบนเอาไว้ไขควงหมุนออกเอาไว้เปลี่ยนถ่านครับ เปลี่ยนถ่านพวกนี้ถ่านนี่หาซื้อได้ตามร้านร้านสะดวกซื้อตามร้านที่มันขายถ่านนะครับ ตัวถ่านก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ย เนี่ยผมก็มาถ่านก้อนละสิบบาทนะครับ ถ้าตามเซเว่นมันจะเป็นที่เป็นยี่ห้อหน่อยมันก็จะแพงหน่อย มีขายอย่างนี้เลย ประมาณเหรียญบาทนะฮะตัวถ่านมัน แรงสูงสุดนะครับ ปืนถือว่าลงตัวนะฮะ ตัวจับไกปืนแรงต่างก็ก็ลงตัวหมด เนี่ยประมาณนี้ อันนี้อันนี้ผมถ่ายสดในไลน์เดี๋ยวจะส่งให้คุณพี่ดูนะครับ สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับพี่นะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาด้วยรองานสั่งทำแรงต่างมันวุ่นวายเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมกำลังแพ็คส่งกันนะครับ อันนี้คิวส่งครับ อันนี้ผมถ่ายในไลน์ยังไม่ได้ตั้งใจถ่ายเลยนะพี่ถ่ายคุยกับพี่ดู ตัวยางนะครับ ตัวง่าม อันนี้อุปกรณ์ตัวง่ามตัวไกปืนนะครับ ประมาณนี้ทำเป็นครอบครัวไม่ได้ทำเยอะนะครับ ส่วนตัวชุดนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกันหมด ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำหน้าตาปืนมันจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ช่างที่เขาทำมาตรฐานคนลงสีต่างๆเขาเก่งนะพี่ ลงตัวดีนะครับ หน้าตามัน ประมาณนี้โอเคนะครับ ประมาณนี้บางทีผมอาจจะลงในไลน์เป็นเบอร์นี้นะครับ โทรเบอร์นี้เบอร์ไลน์เอ่อได้ทั้งสองเบอร์ ถ้าไลน์เต็มก็ใช้เบอร์ด้านล่างนะครับ เท่านั้นเองครับโปรชุดนี้ผมโปรพันห้านะครับ ลงตัวสูงสุดแล้วนะครับพี่